โอเคครับไปฝึกนกกันแล้วครับตอนนี้ก็ เวลาก็ สี่ครึ่งครับ ก็เต็มขั้นนะครับนี่ ให้หนังหน้าหนึ่งตัว แล้วก็ หนังตรงนี้ สามตัว แล้วก็ ให้หนังหลัง ตัวหนึ่งครับ ก็ยังมีอีก ตรงนู้นหนึ่งตัวครับ นกที่จะผ้า แต่แต่ตั้งไว้ก่อนตัวนั้น ตัวนี้ก็ น่าจะน่าจะผ่าได้แต่แต่ไม่ผ่าก่อน ค่อยผ่าลาว โอเคครับ โอเคครับก็มาถึงที่ไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็จะ พานกลงมาฝึกครับ นกไม้ อ่าสี่ห้าตัวครับ ก็เอาลงมาฝึกมันมีนกลงอยู่แล้วนี่ อ่ะมีนก เดินห้ากินอยู่ครับ มันจะมีนกตรงนี้มันจะมีอยู่ซ่องคูแต่ไม่ต่อครับ เก็บไว้เผื่อจะ อ่าผ่านกไม่ไม่ มาฮัดครับ ตัวเตนึงก็ เบามิ้นครับ อ่าเบามิ้นเริ่มคั้นแล้วครับ สี่ห้าคำเลยครับ ตัวที่สองก็ ไอ้แบงค์ครับ เบามิ้นกับเบามิ้นคั้นแล้ว ตอนนี้ก็ลงโกปี ครับ ตัวถีซีครับลงตัวถีซี ตัวที่สามผ้ามาทางกลงครับกลงครั้งเอามาวางเลยครับไอ้จุกตัวนี้แหลกกับหัวจุกตัวนี้ หนังตัวลีบอยู่ครับ ยังเหลืออีกตัวกาย โอเคครับโกปีก็รอบนอกเลยครับ ตอนนี้ก็เสขั้นแล้วก็มีเบ่ามิ้นกับโกปีครับ เบ่าแดงยังไม่ลงที่ เบ่าแดงเดี๋ยวปักกิ่งกับปักไว้ตรงนี้เขๆ ก็ลงเซตเป็นที่เรียบร้อยครับ รวมทั้งหมดก็ห้ากับวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ ห้าตัว ห้าตัวพ่อครับวันนี้ ตอนนี้นกบินมาหนึ่งตัวครับ มาจับตอนนี้ครับ ตอนนี้เบ่ามิ้นแล้วก็แบงแล้วก็ แล้วก็โกปีตอนนี้คู่กันเลยครับ นกเทื่อนมา คู่แล้วครับตอนนี้คู่แล้ว มีไอ้จุกครับไอ้จุกไม่ขั้นทีครับ ตอนนี้นกก็ลงมาแล้วครับ นกมาสองตัวสามตัวแล้วครับลงมาแล้วครับ แต่ลงตรงนู้นไม่กล้าลงเพราะว่า หนังอยู่แค่ครับหนังอยู่ไม่ไกล ลงอยู่ไกลๆครับ ลงมาแล้วครับสามตัวครับ สามตัวลงมาแล้วครับลงลงมา เกือบติดคลื่นนะถ้า ถ้าปักคลื่นนั้นติดนะสามตัวนี้ นกมาพอดี ลงพอดี แต่บินไปใช่แล้วครับ บ่าวมิ้นยังไม่หยุดที่ครับตั้งแต่เริ่มขั้นก็ไม่หยุดที่ครับบ่าวมิ้น ขั้นดีจังบ่าวมิ้นวันนี้ เกี้ยวเกี้ยว อยู่บ้านตัวรีบออกป่า ขั้นดีจังไม่หยุดเลย ตั้งแต่เริ่มขั้นไม่หยุดที่ นี่ก็ล้านล้านครับนี่ล้านล้านมาเชียร์ครับ มีล้านล้านมาเชียร์ด้วยครับ นี่นี่น้องสั้นมากครับ ลูกสาวอับปูครับคนนี้ <laughs> วิ่ง วิ่งแล้ววิ่งทอดเกือกเลยครับ <laughs> ระวังรถนะ ก็หลังจากที่มันได้ อ่าคั้นกันไปสักพักนึงแล้วครับมีนกมาแล้วแล้วก็ไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองตั้งคลิปแรกครับที่เจ้ากูเจ้ากูปีครับโหลกข้องเบอร์ดี้บางเบาครับ จะลองตั้งคลิปแรกครับ การฝึกนกแล้วตอนนี้ก็มาออกกำลังกายครับทีมงานทีมงาน ทีมงานออกกำลังกาย โอเคครับ